สวัสดีครับ ผมไว้จาก asayhi channel ครับ เซตถ่าย Vlog วันนี้ที่จะแนะนำเป็นอีกเซตหนึ่งที่เป็นเซตเล็กราคาประหยัดนะครับ จริงๆ มันก็จะมีราคาอยู่แหละ แต่มันเป็นอีกเซตหนึ่งที่ผมใช้ก็คือเป็นเซตใช้กล้อง GoPro Hero สิบ นะครับ แต่ว่าต่อกับ Media Mod เพราะว่าผมจะใช้ไมค์ wireless ด้วย แล้วก็ติดกับขายาวของ Joby อันหนึ่งนะครับ เอาไว้ตั้งเวลาถ่าย Time Lapse เราจะสามารถเดินถ่าย Vlog ได้ แล้วก็ตั้งทิ้งถ่าย Time Lapse ได้นะครับ พอยืดไอ้เจ้าขายาวตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะสูงถึงประมาณแบบประมาณอกนี้เลย ก็คือเอาไว้สามารถถ่าย time lapse ได้นะครับ แล้วก็เวลาถ่าย Vlog เนี่ย ผมก็จะถือสั้นๆแบบนี้ ขาเนี่ยจะถอดออกหรือเปล่าก็แล้วแต่นะครับ ขานี่เป็นขาแบบตั้งกลางแบบนี้นะ อันนี้ผมยืมขาของ Insta มาเพราะมันกางยืดยาวได้นะครับ จริงๆขาของ Joby มันก็มีด้วยเหมือนกันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ ทีนี้กล้อง Hero สิบ เนี่ยมันจะต้องต่อกับ Media Mod เพื่อที่เราจะได้ติดกับไมค์ wireless ได้ ไมค์ wireless ที่จะใช้วันนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ Saramonic ตัว Blink เก้าร้อย นะครับ จากนั้นเอาไอตัว อาร์ เอ็กซ์ ไปหนีบเข้ากับตัว GoPro นะครับ GoPro ตอนนี้ถ้าเกิดว่าต่อ Media Mod นะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีกราฟเด้งๆขึ้นอยู่ประมาณตรงนี้เห็นไหมอ่ากราฟเด้งๆอยู่นะครับ ตรงนี้ Hot Shoe นะครับ ผมติดไมค์เข้าไปที่ตัว Hot Shoe นะครับ นี่จริงๆมันคือ Cold Shoe แหละ ติดปาก Hot Shoe นี่เข้าไปแบบนี้ ต่อสายที่ Line Out นะครับ แล้วก็มาเข้าที่ตัว Media Mod Media Mod นี่ซื้อแยกนะครับของ GoPro นะครับ ถ้า GoPro ราคาประมาณ หมื่นหกพัน นะครับ Media Mod ก็ราคาประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับปึ๊บ เข้าไปที่รูแจ็ค สามจุดห้า มิล อ่าปึ๊บ เสียงตอนนี้ที่เด้งอยู่เนี่ยก็จะเป็นเสียงจากไมค์ wireless นะครับ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย test สวัสดีครับ test อ่ากราฟมันก็จะเด้งตามที่ผมพูดนะครับ ผมก็จะใช้ชุดนี้ Vlog มีกล้องหน้าให้ด้วยเนี่ยเห็นไหมเอ้ยมีจอหน้าให้ด้วยนะครับ เราไว้ดู แล้วก็ถ่ายที่ความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวไปลองดูครับ
นี่คือภาพรวมงานวันนี้ อ่ะ โน้ตบุ๊กนะครับ เป็น Lenovo ตัว Legion ห้า Pro นี่ ถ้าจำได้ก็คือมันจะมีโลโก้มีไฟตรงนี้ โน้ตบุ๊กแรง Legion ห้า Pro เนี่ย สเปคคอมก็คือมีคนถามนะครับว่าถ้าเกิดว่ามา live stream ซี พี ยู ต้องแรงขนาดไหนนะครับ ตัวนี้คือใช้ Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย เอช แปด Core สิบหก Thread นะครับ แรมซัดไป สามสิบสอง กิกนะครับ การ์ดจอคือ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ เพราะเพราะว่ามันจะต้อง live stream ไปทั้งไลฟ์ทั้ง record แล้วก็มีไลฟ์ไปหลายช่องทางด้วยนะครับ คอมต้องแรง เพราะบางทีมีตัดงานตัดต่ออยู่ข้างหน้าด้วยนะ แบบมีแก้ insert แก้ภาพปิดอะไรเงี้ย ต้องใช้ Premiere ตัดต่อ render ตอนนี้แล้วก็ใช้เลยนะครับ แล้วก็ นี่คือ switcher นะครับ ตัว Device Well เอช ดี เอส เก้าหนึ่งสองห้า นี่ กดตัดสลับกล้อง หนึ่ง กล้อง สอง กล้อง สาม กล้อง สี่ ได้ กล้องทุกตัวต่อเรียบร้อยแล้ว ในงานวันนี้ยังมีตัวช่วยสลับซีนด้วยนะครับ ใช้ Elgato ตัว Stream Deck ตัวนี้ เห็นไหมผมมีซีนเต็มเลย ทีนี้ถ้าเกิดว่ามานั่งใช้เมาส์เนี่ยจิ้มทีละอันเนี่ยบางทีมันก็ได้นะแต่ว่ามันช้า นะครับ บางทีกดที่ซีนตรงนี้ไปเลยนะครับไวกว่าเนี่ยกด Stream Deck นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเงี้ย มันก็จะเปลี่ยนซีนไปตามที่ผมกดเลยเนี่ยครับ เห็นไหมครับแต่ว่ามันจะไปเปลี่ยนที่ final เลยนะ อืมนะ เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเปลี่ยนซีนได้ไว เนี่ยครับเปลี่ยนซีนสตาร์ทปุ๊บทีนี้โอเค แล้วก็กล้องทั้งหมดที่ตัดสลับเนี่ยก็จะมี Panasonic Lumix จี เอช หก บวกเลนส์ สามห้าร้อย เอฟ สองจุดแปด Mark ทู นะครับหนึ่งตัวอยู่บนขาตั้งกล้อง Manfrotto เอ็ม วี เอช ห้าร้อย เอ เอช นะครับขาตั้งกล้อง Manfrotto ก็คือตัว หนึ่งเก้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็หัวแพนวิดีโอตัวที่หนึ่งตัวที่สองเป็น Lumix เอส วัน อาร์ นะครับกับเลนส์ ยี่สิบสี่ ร้อยห้า เอฟ สี่ นะครับ บวกกับ ขาตั้งขาตั้งอันเนี้ยผมใช้เป็นขาตั้งภาพนิ่งแล้วกันนะครับแต่เป็นขาตั้งวิดีโอนะ Befree Advanced ทรี Way ของทาง Manfrotto นะครับ และตัวสุดท้าย ก็คือ Lumix เอส วัน เอช กับเลนส์ Leica เจ็ดสิบ สองร้อย ตัวนี้เป็นกล้องแขกกล้องที่จะต้องได้คุณภาพที่ดีที่สุด ก็เลยเอาเลนส์ Leica มาเลยนะครับเนี่ยอยู่บนหัวแผ่นวิดีโอหัวน้ำมันกับขาต้องขาตั้งกล้องตัว Befree จี ที เอ็กซ์ Pro นะ แค่นั้นนะครับ อ่ะกล้องตัวนี้ก็จะยิงแขกทางนู้นไป ไฟใช้ทั้งหมดสองดวงด้านหน้านะครับก็คือ เป็นไฟตัวนี้ Night Photo ตัว เอช ซี พัน เอส บี Mark ทรี นะครับ สองตัวเลยสองตัว พอสองตัวอยู่ข้างหน้าเนี่ยหน้าก็จะใสแบบนี้เลย เป็นไงใสไหมเพราะว่าไฟดีนะครับเราก็จะมียิง backlight อีกสองตัว ยิง backlight เพื่อให้มันเกิด rim light เข้าที่ด้านหลัง นะครับ แค่นี้ ส่วนกล้องกลางก็เป็นตัวที่เซตไปเมื่อกี้ ก็คือตัว ก็คือตัวนี้ครับ Lumix เอส ห้า เห็นไหม มันก็จะอยู่บนรางสไลด์ Edelkrone กำลังสไลด์อยู่ตอนนี้ ขาตั้งก็คือเป็น Manfrotto Dual สองเก้าศูนย์ นะครับ แข็งแรงกลางมั่นคง อันนี้มันก็จะสไลด์ไปเป็น loop ไปเรื่อยๆแบบไม่มีวันจบนะครับถ้าเกิดเราไม่ดึงปลั๊กมันจะ วิ่งไปเรื่อยๆ อ่ะ Lumix เอส ห้า นะครับบวกเลนส์ สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ
อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาไอ้เจ้า GoPro ตัวเนี้ยตั้งถ่าย timelapse นะครับ คือปกติก็คือถ่าย vlog ตามปกติมาในรถระหว่างทางเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราจะตั้งถ่าย timelapse เนี่ย ผมก็เอาไอ้ขา Joby ตัวยาวตัวนี้ครับ หมุนขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะอยู่สูง อ่า ประมาณตรงนี้ แต่ว่า เราเอาไว้บนโต๊ะ มันก็เตี้ยได้นะครับ เตี้ยได้ เตี้ยได้ประมาณนี้ยกขึ้นมาหน่อย อ่า แล้วผมก็เอา power bank มา เอา power bank มานะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไฟตรง เพราะว่าถ่าย time lapse มันใช้เวลานานนะครับ ตอนนี้ผมตั้งถ่ายไว้ตั้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับ ตั้งไว้ประมาณห้าวิ เสียบเข้าไปที่ตัว Type C พอ Type C นะครับปุ๊บ อ่ะโอเคขึ้นชาร์จในวิดีโอผมมันเป็น โฟร์ เค หกสิบ นะครับ อ่ะแต่ว่าตอนนี้ผมจะตั้งถ่ายเป็น time lapse นะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นโหมด time lapse ด้านข้างนี้ จากตอนแรกเนี่ยที่มันเป็น wide เนี่ยก็จะกว้างสุดเลย แต่เพราะว่าผมอยากจะแก้ขอบโค้งเป็น linear ให้มันแคบเข้ามานิดนึงนะครับ แต่ว่าจะไม่ narrow นะครับ ผมไม่ค่อยชอบ narrow เท่าไหร่ จริงมุม narrow ก็ได้นะ แต่ว่าอยากได้กว้างอ่ะชอบกว้างๆแบบ GoPro นะครับ ตั้งไว้ ห้า วิ แล้วก็กดถ่ายเลยครับ ปึ๊บ จากนั้นก็รอ แล้วก็เราก็ทำงานของเราไป ก็ได้มุมภาพอีกมุมหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู time lapse
อ่ะผมลืมอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่อยากจะบอกนะครับ ก็คือเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตในห้องนี้ใช้อินเทอร์เน็ตแบบ สายแลนอ่าใช้สายแลนแล้วต่อตรงมาเลย แล้วก็ไม่มีการแชร์ใด ๆนะครับ จะสังเกตว่าการไลฟ์งานลักษณะนี้มันเป็นการไลฟ์ที่ค่อนข้างซีเรียส งานมันจะต้อง run ยาวประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง อินเทอร์เน็ตจะต้องไม่ถูกแชร์จำไว้นะ อินเทอร์เน็ตต้องไม่ถูกแชร์ แล้วก็ใช้สายแลนดีกว่า การใช้สายแลนมันช่วยให้สัญญาณมันเสถียรอ่าเพราะว่าไอ้ production ที่ผมวางไว้ทั้งหมดเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ย ถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตเน่าทุกอย่างคือไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ดังนั้นอินเทอร์เน็ตเนี่ย คุยกับทางเจ้าของสถานที่ดีๆ ว่าเราสามารถลากสายแลนได้ไหม และอินเทอร์เน็ตที่นี่มีคนแชร์ไหม แชร์กี่คน ถ้าแชร์แล้ว เขามีฝ่าย ไอ ที support หรือเปล่า คือมันมันแชร์ได้แหละ ถ้าเกิดว่ามันมีฝ่าย ไอ ที support ที่สามารถปล่อยอินเทอร์เน็ตมาให้เราอะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นคือ ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันเจ๊งหมดเลยนะฮะ บางทีเราอาจจะไปหา โฟร์ จี bonding เช่ามาเพิ่มก็ได้นะครับ คืออินเทอร์เน็ต backup สัญญาณของเราเองอะเราอาจจะหาผู้ให้บริการมา มาดูแลอินเทอร์เน็ตก็ได้ เรื่องอินเทอร์เน็ตสำคัญที่สุดสำหรับการไลฟ์นะครับ เพราะเพราะถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตไม่สำคัญ มันจะกลายเป็นการบันทึกเทปไปโอเคนะ อ่ะภาพรวมของงานทั้งหมดเนี่ย อุปกรณ์ทั้งหมดตรงนี้ครับ ก็ประมาณนี้ ที่เหลือก็เดี๋ยวไปดู หน้างานกันไปครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไลฟ์วันนี้กล้องทุกกล้องทำงานทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ไมค์ Blink เก้าร้อย เสียงชัดมาก มีไมค์ Link ห้า สัญญาณดีมาก ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แบตเตอรี่อยู่ยาวๆ ที่เหลือก็คืออินเทอร์เน็ต ก็ดีงามไม่มีอะไรติดขัดนะครับ อันนี้คือเตรียมพร้อมให้ดี แล้วทุกอย่างก็ flow ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เก็บของ เก็บของ ใช้เวลาเก็บประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยว move on ไม่งั้นเดี๋ยวกลางคืนคือตอนนี้สองทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวรถมันจะติดนะครับ นี่คือ prime time เลยนะครับ โอเค ไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ อ่ะมาถึงช่วงสรุปนะครับ เอา GoPro Hero สิบ ไปถ่าย Vlog เป็นยังไงบ้าง หลังจากกลับมาดูภาพแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ GoPro Hero สิบ มันเป็นกล้องเซ็นเซอร์เล็กนะครับ เวลาเจอที่แสงน้อย ซึ่งที่ผมไปเนี่ย ผมตีซะว่าเป็นแสงน้อยนะ เพราะว่าตรงในห้องนั้นน่ะแสงไม่ได้มีเยอะเลย มันจะแสงเยอะก็ตอนที่ผมเปิดไฟสตูดิโอเต็มไปหมด อ่ะตรงนั้นนะภาพดีนะครับ แต่ GoPro เนี่ย Hero สิบ เขาพัฒนาออกมาจนต่อให้แสงน้อยแต่ noise ก็ยังเนียนเนียนนะครับ ดังนั้นเนื้อภาพเนี่ยทั้งแสงมากแสงน้อยผมไม่มีปัญหา GoPro เลยคือทำได้ดีขึ้นเยอะมากจาก Hero เก้า นะครับ ใครเอา GoPro Hero สิบ ไปใช้บอกอันนี้ดีดีงามมาก อย่างแรกคือมันเล็กมันเบา อย่างที่สองเนื้อไฟล์ดีทั้งแสงน้อยแสงมากนะครับ แต่ว่าอย่าไปคิดซะว่าตอนกลางคืนมันจะภาพมันจะไปเทียบกับกล้องเซ็นเซอร์ใหญ่ได้ขนาดนั้นพอมันเล็กมันเบาเนี่ยเวลาเราเอาไปถ่ายเบื้องหลัง มันจะไม่ได้ดูเทอะทะ มันจะดูเก็บภาพง่าย เวลาตั้งถ่าย timelapse ก็ง่าย มันก็เป็นเสาขึ้นมาอันเดียวนะครับ ทุกอย่างมันง่ายไปหมด โฟร์ เค หกสิบ ผมก็ถ่ายทีละสั้นๆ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  แต่อย่าลืมมีข้อควรระวังอยู่ สอง เรื่องนะครับ เรื่องแรกคือ overheat ถ้าเกิดว่าคุณเผลอถ่ายยาวไปเมื่อไหร่ มันจะ overheat ประมาณ สิบหก นาทีต่อเนื่อง ไม่มีใครถ่ายยาวขนาดนั้น หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะผมเป็นคนถ่ายยาว สิบหก นาทีต่อเนื่องนาทีที่ สิบเจ็ด สิบแปด มันจะเริ่มเตือนเตือนละแล้วก็จะ overheat ดับไป ถ้า overheat ดับไปนี่ รอสักพักหนึ่งเลยนะครับกว่าจะเย็นคุณควรจะพกพัดลมน้อยไปสักตัวหนึ่งเอาไปเป่ามันนะครับ ส่วนเรื่องที่สองนะครับก็คือ Media Mod Media Mod ของมันเนี่ยผมบอกเลยว่าทำงานได้ดีนะครับ เวลาติดไมค์อะไรเข้าไปแล้วก็จะมีเกณฑ์ไมค์เด้งนู่นนี่นั่น status อะไรเราเห็นชัดเจนนะครับ แต่ปัญหาคือ GoPro อ่ะมันชอบค้าง อ่ะก็เรื่องเดิมอย่างที่เรารู้กันนะครับ GoPro ค้างบ่อย คือถ้าเกิดเปิดปิดธรรมดาไม่ค้างหรอก แต่ผมใช้ยาว ผมใช้นาน เวลาใช้ผมก็จะเสียบ ยู เอส บี Type C กับ Power Bank ชาร์จไปด้วย จังหวะเสียบชาร์จเดี๋ยวมันเปิดติดบ้าง เปิดอัตโนมัติบ้าง หรือกดอัดอยู่เสียบเข้าไปปุ๊บค้างก็มี กดถ่าย timelapse อยู่เสียบเข้าไปปุ๊บอยู่ๆมันก็หยุดอัดก็มี คือจังหวะที่ไฟเข้า Type C ไปเมื่อไหร่มันจะเกิดอาการแบบหยุดอัดบ้างค้างบ้าง อันนั้นไม่ติด ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ใช้ Media Mod ยังพอแก้ได้ง่ายๆนะครับ แต่พอใส่ Media Mod แล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปดูภาพนี้ฮะ
GoPro ใส่ Media Mod ปัญหาหนึ่งคือตอนนี้ครับ นี่ค้าง GoPro ค้างนี่เรื่องปกตินะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรคือเจอจนชิน วิธีแก้ปัญหาคือต้องถอดแบตแต่พอใส่ Media Mod แล้วเนี่ย สไลด์ตรงนี้ด้านข้างออกมาไม่ได้นะครับ ไม่ได้ นอกจากจะเปิดข้างได้ไม่เต็มแล้วเพราะจะติดไมค์ด้านบนนะครับ ถอดไมค์ออกก่อนจะได้เปิดได้เต็มที่นะครับอ่ะชำแหละเรียกว่าต้องชำแหละ แล้วก็ต้องหมุนไอตัว folder finger เนี่ยออกมาด้วย ออกมาด้วย ถอดออกมา เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอตัวขา folding finger ของมันเนี่ยปุ๊บมันติดอยู่กับตัว body เราก็ต้องพับขามันลงไปแบบนี้ แล้วถึงจะสไลด์ออกมาได้ แล้วค่อยถอดแบตออกมานะครับ แล้วค่อยใส่เข้าไปใหม่ปุ๊บ อ่า แล้วถ้าจะใช้เคสเหมือนเดิม เราก็ต้องใส่เคสเข้าไปปุ๊บ อ่า แล้วเนี่ยไอ้ขาตัวเชื่อมต่อกับอะแดปเตอร์ต่างๆ เนี่ย มันต้องออกมาโผล่ออกมานอกนอกตัวเคสเนี่ยครับ มันเลยทำให้แบบถอดออกไม่ได้ เพราะถ้าถอดออกมันจะชนเนี่ยไหมมันจะชนเนี่ยมันเลยก็ต้องแบบชำแหละออกมาทุกส่วนนะครับ ปิดเข้าไปแบบนี้ ปิดไม่ได้นะ ปิดเข้าไปก่อนปึ๊บ อ่ะ แล้วค่อยสวมกลับเข้าไปปุ๊บ แล้วขันน็อตกลับเข้าไป เปิดด้านข้าง นี่จะถ่าย timelapse ธรรมดานะครับ เนี่ย อ่ะ เนี่ยเรียบร้อย ปรับไปโหมด timelapse นี่ แค่นี้กด timelapse ในกรณีที่ถ้ามันค้างก็ต้องทำแบบเมื่อกี้อีกรอบหนึ่ง
นั่นคือวิธีแก้ปัญหา วิธีแก้ปัญหามันเป็นแบบนั้น เออ ผมนี่นึกถึง GoPro Hero เจ็ด เลยนะครับ Hero เจ็ด เนี่ย เป็น GoPro ตัวแรกที่ผมอะชอบมากเพราะกันสั่นดี แล้วก็มีพอร์ต Micro เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ครบนะครับ ทุกอย่างมันต่อภายนอกหมด อะแดปเตอร์ก็มาต่อข้างนอก จริงๆ Hero สิบ มันก็ต่ออะแดปเตอร์ข้างนอกได้นะ แต่วันนั้นเซตไปด้วย Media Mod นะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปถ่าย Vlog นะ ผมว่าใช้อะแดปเตอร์ต่อข้างนอกดีกว่า เออ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือใส่ Hero สิบ เข้าไป แล้วไอตัวอะแดปเตอร์เนี่ย Type C เนี่ยมันอยู่ข้างนอก อ่า พอมันอยู่ข้างนอกปุ๊บ ด้านข้างเนี่ยผมมักจะเปิดโล่งทิ้งไว้เลย หรือไม่จะปิดก็แล้วแต่นะครับ เวลามันค้างใช่ป่ะ เราก็ถอดแบตออกได้อย่างง่ายดาย แล้ว ไมค์อะแดปเตอร์ก็มาเสียบตัวที่อยู่ข้างนอกตรงนี้เอา เออ มันก็ไม่ต้องรื้อทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยออกมานะครับ นั่นคือปัญหาเดียวเลยของ GoPro ที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตเราลำบากนะครับ คือมันค้าง แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนเราใช้งานแบบอ่าไม่ต้องเสียบ power bank นู่นนี่นั่น แล้วใช้ปกติโดยทั่วไปเนี่ย ผมให้ไอ้ตัวนี้คือ the best the best เลย แสงน้อยดีกันสั่นดีมีจอ ต่อไมค์นู่นนี่นั่นอะไรได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดังนั้นให้ระวังเรื่องการเสียบ power bank แล้วก็จังหวะที่มันค้างนะครับ จังหวะชาร์จนี่มันจะมีจังหวะค้างบ่อย แล้วก็ต่อให้ไม่ชาร์จนะครับ จังหวะค้างก็มีแต่ว่าเกิดขึ้นน้อยกว่านะครับ แต่ว่าเวลาเราถ่ายนานๆเนี่ยมันต้องชาร์จเนี่ยมันใช้ไปชาร์จไปนะครับ ให้ระวังเรื่องนี้ด้วย แล้วก็เผื่อเวลามันค้าง คือถ้าเกิดมันค้างเนี่ยคุณไม่ต้องมาเสียเวลากดนู่นกดนี่อะไรนะครับชำแหละเลย ตั้งสมาธิตั้งสติชำแหละไปเลยนะครับ ที่เหลือเนื้อไฟล์ โฟร์เคหกสิบ ดีงามนะครับ เสียงจาก GoPro ก็ดีงามนะครับ ด้วยขนาดที่เล็กของมันกันสั่นที่ดี เนื้อไฟล์ที่ละเอียดทุกอย่างดีงามไปหมดนะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นการใช้ GoPro ถ่าย Vlog ในที่แสงน้อยนะครับ แล้วก็ถ่ายอีเวนต์หน้างานได้แบบสบายๆ ใช้ง่ายสะดวก แล้วก็เป็นมิตรกับทุกคนรอบข้าง ถ่าย timelapse เสร็จ หนึ่งจุด หนึ่งจุด หนึ่ง จุด แล้วก็ย้ายย้ายไป ผมถ่าย timelapse มาได้เต็มเลยเห็นไหม ถ้าใช้กล้องใหญ่ย้ายแบบนี้ไม่ได้นะ กล้องใหญ่ต้องใช้ tripod สามขาย้ายไปนี่ข้างหน้างานนี่เขาเสียสมาธิกันหมดนะครับ GoPro ทำได้ครับ โอเค คลิปวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ ใครมีคำถามสงสัยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ครับ ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ